ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาลรวมถึงข่าวดังอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียช่องสตางค์มีเดียช่องข่าวของคุณ ข่าวช่องสตางค์มีเดียประจำวันที่ 19 ตุลาคม 2567 ครับ อัปเดตสถานะลงทะเบียนเงินดิจิทัลล่าสุดนะครับ มีคุณผู้ชมบอกว่าสตางค์ตามข่าวหน่อยว่าตอนนี้เนี่ยสถานะการลงทะเบียนไปถึงไหนแล้วตามให้แล้วครับ ล่าสุดเนี่ยยังอยู่ที่ขั้นตอนที่ 3 อยู่เลยนะครับสำหรับใครที่อยู่ขั้นตอนที่ 3 นี้นะครับเป็นขั้นตอนของการตรวจสอบสิทธินะ ดังนั้นคุณผู้ชมท่านใดที่อยู่ขั้นตอน 3 ถือว่าปกตินะครับปกติเพราะสตางค์ก็อยู่ขั้นตอน 3 เหมือนกัน ส่วนจะมีการประกาศผลเป็นขั้นตอน 4 หรือขั้นตอน 5 เมื่อไหร่นะครับต้องรอการประกาศจากทางรัฐบาลอีกทีแล้วสตางค์จะรีบมาอัปเดตให้ เอาเป็นว่าเพื่อความสบายใจ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ใครอยู่ขั้นตอน 3 พิมพ์หมายเลข 3 มาหน่อยเนาะสตางค์จะได้สบายใจว่าคุณผู้ชมยังอยู่ในขั้นตอนปกตินะครับแค่รอการประกาศผลที่ยังไม่มีการกำหนดออกมาเท่านั้นเองนะดังนั้นแล้วพิมพ์หมายเลข 3 มาบอกกันหน่อยเนาะใครที่อยู่หมายเลข 3 ก็สบายใจจริงๆแล้วถือว่าคุณปกติ ส่วนใครที่มีคำถามนอกจากนี้ถามมาใต้ล่างคลิปได้เลยจะไปตามข่าวให้เนาะดูข่าวเงินดิจิทัลอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับมีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐอย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์เวลา 4:30 นถึง 5 โมงเย็นเบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4:30 นถึง 5 โมงเย็นอย่าลืมโทรมานะครับ